เตาขนมครกเวลาทำจะต้องใส่แผ่นกระจายความร้อนไหม นี่ครับอันนี้คือเป็นแผ่นกระจายความร้อนนะครับนะเวลาทำขนมครกเนี่ยเราจะใส่ก็ได้นะครับหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับนะถ้าใส่มันก็ดีครับมันก็จะช่วยให้ ความร้อนเนี่ยมันกระจายไปทั่วถึงเบ้าขนมครก มันก็จะทำให้ขนมครกเราสุกสม่ำเสมอนะครับนะแต่ว่าการที่ใส่แผ่นกระจายความร้อนเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าขนมครกเรานะครับจะสุกสม่ำเสมอทุกครั้งนะครับนะมันก็ขึ้นอยู่กับการเขย่าแป้งของเราครับการเขย่าแป้งของเราเนี่ย แป้งของพวกเราเนี่ยมันมีความหนาความบางไม่เท่ากันครับมันก็ทำให้เราสุกไม่สม่ำเสมอเช่นกันครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแผ่นกระจายความร้อนอย่างเดียวนะมันต้องสำคัญคือมันขึ้นอยู่กับการเขย่าแป้งการหยอดแป้งด้วยถ้าหยอดแป้งเขย่าแป้งความหนาความบางไม่เท่ากันขนมครกก็จะสุกไม่สม่ำเสมอเช่นครับไม่ใช่ว่าใส่แผ่นกระจายความร้อนแล้วปุ๊บขนมครกเราจะสุกสม่ำเสมอไปทันทีครับนะเพราะนั้นคือสำคัญเลยคือ ก็ต้องดูที่การเขย่าแป้งของเราด้วยถ้าใส่เนี่ยมันก็ดีมันก็ช่วยทำให้ความร้อนมันทั่วถึงแต่ถ้าไม่ใส่มันก็ดีมันก็ทำให้เราคุมไฟได้ง่ายขึ้นนะครับนะ อันนี้รู้ยังครับนะว่าแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับเพื่อนๆนะ